สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพก่อนนี้เป็นเอ่บาหวานเป็นคเป็นกรรมพันธุ์เป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะครับเอ๊เบาหวานมันจะมีสองชนิดใช่ไหมฮอาจารย์ครับอ่ะทราบไหมครับว่าเป็นชนิดไหนไม่ไม่ทราบกันแต่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้ําตาลระดับขึ้นไปเท่าไหร่ยังไง3มยหก สามร้อยหกสิบเป็นวงกลมเลยนะฮะรับหมอเรียกเรียกไปตรวจตาเลยกลัวขึ้นตาขึ้นตาเลยกลัวขึ้นตาแล้วอ๋อกลัวยังกลัวขึ้นตาอยู่คุณหมอเรียกไปตรวจแล้วตรวจตรวจเลือดแล้วคุณหมอเรียกไปตรวจที่ตาด้วยครับก็ทีแรกเลยไม่ตอนตอนยังไม่เป็นเนี่ยมารู้จักที่นี่ได้เพราะคุณน้าดูช่องช่องแปดทีเอ็นเทีเอ็นฮะแล้วก็ใช้ผมมาซื้อ ไอ้ผมน่าไม่เชื่อหรอกว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้จะช่วยจะช่วยได้เพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมีเกื่อดไปหมดในท้องตลาดอืนะกินแล้วก็ดีแรกๆทีหลังๆก็เหมือนเดิมอ่ะผมก็มาซื้อให้น้ากินช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้วครับคุณน้าเป็นเบาหวานเป็นความดันหัวใจเอหัวใจเป็นหมดเป็นครบแพคเกจเลยฮะอรลสเตอเอลสูงใช่ครเลยใช้ผมมาซื้อ ตัวบีมเนี่ยสูตรสีเขียวกับสีฟ้าไปเขา<อ>ทานเราก็เป็นหลานนะจำจำใจยอมมาจริงๆแล้วในใจคิดต่อต้านตลอดว่าซื้อทําไมโดร่ออยแล้วอ่าก็พอซื้อไปทานเสร็จแกก็ให้เราไปช่วยกับขายของด้วยเปิดร้านขายของอยู่ร้านอาหารไปช่วยเดินเก็บเงินแกเก็บเก็บไม่ได้แล้วแกแบบเป็นโรคพวกนี้เดินได้ห้านาทีสิบนาทีความดันขึ้นก็วูบเราก็ไปช่วย ผ่านได้ประมาณไปสักสองเดือนลุกขึ้นมาว่าผมได้แล้วไม่ถูกใจทํะไรไม่ถูกใจลุกขึ้นมาว่าเลยแล้วเป็นอะไรวะไม่น่าให้กินเลยออก็ก็ดูแล้วแกแกก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนพอมาเดือนตุลาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ไหวมันอ่อนเพียงง่ายอก็เลยไปตรวจแล้วตรวจเจอว่าเป็นเบาหวานอก็เพิ่งเจอเมื่อเดือนตุลาพอเป็นคุณน้าเอาเชื้อมาให้คุณหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจแต่ปาหวานมันไม่ได้ติดกันอย่างนั้นง่ายๆนะครับก็เลยทานทานยาตามหมอสั่งครับก่อนทานอยู่สองเดือนมันก็ทรงทรงสุดๆุดสองร้อยเก้าสิบสามร้อยสอง้อยแปดสิบอยู่เนี้ยมันไม่เห็นดีขึ้นเลยทานยาหมอก็เลยกลับมานั่งคิดดูว่าเออเราเคยมาซื้อผลิตภัณฑ์ไอตัวเนี้ย ไปให้เขากินแล้วมันดีขึ้นว่ะอ่าอย่างนี้ครับอาจารย์พิเชษบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณเป็นเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์นะครับก็คือคุณน้าเนี่ยเป็นมันก็ส่งทอดมรดกมาให้คุณด้วยส่วนนึ่คุณแม่เป็นคุณแม่ก็เป็นด้วยคุณแม่เป็นคะคุณแม่ก็เป็นด้วยนะครับอาจารย์ครับอย่างนี้นี่ถือเป็นเบาหวานชนิดไหนฮะ ถ้าเป็นตอนโตแล้วเนี่ยเป็นชนิดที่สองคือคือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นชนิดที่สองได้นะคะคมันจะส่งทอดได้แต่ว่ามันจะโผล่เมื่อไหร่อันนั้นแล้วแต่แแตถ้าครอบครัวเคยเป็นเบาหวานเนี่ยลูกๆหล,ลานๆที่เกิดออกมามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้แต่จะแต่จะไม่ใช่เป็นตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆคือประเภทที่1มีโอกาสที่จะไม่เป็นไหมครับก็มีค่ะ ก็แล้วแต่ว่าจะรับอะไรมาอันนี้มันเป็นมันอยู่ที่ยีนนะฮะถ้าพ่อไม่มีประวัติทางนี้แต่แม่มีประวัติทางนี้ลูกที่คลอดออกมาก็คือคนหนึ่งมีโอกาสเป็นเบาหวานอีกคนหนึ่งไม่เป็นเลยอีกสองคนก็ห้าสิบห้าสิบถ้าได้รับกรรมพันธ์เบาหวานมาอันนี้ผมถามเผื่อหลายๆคนนะฮะแต่ควบคุมระดับน้ําตาลดูแลตัวเองตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่ตั้งแต่เอาว่าเป็นวัยรุ่นมาเลย มีโอกาสจะเป็นไหมครับถ้าอย่างนั้นก็โอกาสจะน้อยมากเพราะว่าเบาหวานประเภทที่สองถ้าเริ่มรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็หมอยังไม่ให้กินยาหรอกรถ้าสมมติระดับน้ําตาลสูงขึ้นไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คุมอาหารเท่านั้นถ้าคุมอาหารได้ลดแป้งลดน้ําตาลก็โอกาสที่น้ําตาลในเลือดจะสูงมันก็เกิดขึ้นได้น้อยครับแต่คุณธนากรเนี่ยเป็นละรู้ด้วยว่าเป็นเบาหวาน ตอนตอนที่ตอนที่จ่ายยามาเขาก็บอกว่าไปควบคุมอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าจ่ายยาให้ผมนะอมบอกให้ควบคุมอาหารน่าจะเป็นเบาหวานอืก็มันก็ไม่ดีขึ้นเลยอะฮะพอกินยาไม่มีแ,แรงหน้ามืดโอ้แน่นความสามารถพิเศษที่ติดตามมาเลยฮะสามารถขับรถเนี่ยหลับได้ทุกไฟแดงที่มีไฟแดงโอ้โห คือมันหมดแรงเพลียมันเพลียมันเพลียมันเพลียเพลียเลยใช่ใช่ปกติได้ยินว่ามีน้ําตาลเยอะนี่มันน่าจะมีมีความมีมีความกระปรี้กระเป๋านะฮะน้ําตาลเยอะมันอยู่ในเลือดเซลล์เอาไปใช้ไม่ได้ครับคือ มันจะเกิดความการอ่อนเพลียเพราะว่าเซลล์ไม่ได้รับน้ําตาลให้น้าตาลเป็นแหล่งสร้างสร้างพลังงานแต่ว่าเราจะใช้น้ําตาลได้เนี่ยน้าตาลต้องเข้าไปสู่ในเซลล์ก่อนแต่เบาหวานก็คือน้ําตาลเข้าสู่เซลลไม่ได้มันจะอยู่ค้างอยู่ในเลือดอนั้นเวลาวัดระดับน้ําตาลในเลือดมันถึงได้สูงครับ<ง>วิธีแก้โดยหลักวิชาทางการแพทย์ก็คือให้ทานยาก็ให้ทานยาเพื่อ นำน้ำตาลนั้นเอ่อนำเอ่อให้ให้ใหยานะนำน้ำตาลนั้นเข้าสู่เซล์ให้ได้ hmm. ซึ่งมันมีหลายวิธีตัวฮอร์โมนที่ทำหน้าที่นําน้าตาลเข้าสู่เซลล์ก็คืออินซูลินค่นะทีนี้บางทีเนี่ยร่างกายยังมีอินซูลินอยู่คแล้วก็เซลล์ที่สร้างอินซูลินก็ยังหลั่งอินซูลินอยู่ แต่ว่าประตูที่จะเปิดรับอินซูลินนั่นน่ะที่อินซูลินจะไปให้เปิดประตูให้น้ําตาลเข้าไปน่ะมันไม่ไวยา่นั้นก็จะไปทําให้ตรงนั้นน่ะไวขึ้นพอไวขึ้นมันก็ทําให้น้ําตาลเข้าสู่เลือดได้แต่ไม่ถาวรอ่าแต่ไม่ถาวรเป็นช่วงครั้งชั่วคราวที่ยาออกฤทธิ์คือก็คือถ้ายายังออกฤทธิ์อยู่มันก็นําน้ําตาลเข้าสู่เลือดได้ครับแล้วทํายังไงต่อครับก็ลองตัด ตัดสินใจลองมาซื้อผลิตภัณฑ์บิมน์ทานที่คุณ้าทานสูตรเดียวกับคุณนาเลยครับผมก็ตอนแรกก็ง,งกนิดนึงเอาสูตรที่ถูกก่อน <spicy S 2> เ,อเอาเอาที่ย่อมยาวก่อนที่ย่อมยาวก่อนแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจไงว่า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 มันดีจริงก็ซื้อไปทานเลยสามกระปุกครับ <c oup s> แล้วก็พอทานไปหมดไปกระปุกกว่า,วาเนี่ยคุณหมอเรียกไปตรวจเลือดอีกไปตรวจร่างกายอ่ะครับครับ ทุกอย่างดีหมดเลยค่าของตับค่าของไขมันในเลือดอะไรที่ที่ที่เป็นเป็นแพ็กเกจมาดีหมดเลยยกเว้นน้าตาลอย่างเดียวไม่ลงน้ําตาลไม่ลงแต่ว่าไขามันลดลง uh huh. ทุกอย่างดีขึ้นครับผมไม่ลง<อ>คุณหมอก็เลยแปลกใจว่าเออไปทําอะไรมานั่นสิครับอาจารย์ผมก็ต้องถามด้วยเหมือนกันครับว่าไอ้วิธีนี้รู้ว่าไม่ดีนะครับคือหยุดยาหมอทันทีแต่ว่าบิมเข้าไปทําอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่แนะนําให้หยุดยาหมอเลยนะคะเพราะว่ายาหมอก็ต้องทานไปตามปกติบิมเนี่ยเข้าไปช่วยแต่ว่าบิมไม่ใช่ยาไงคะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผลทันทีเนี่ยค่อนข้างยากยกเว้นภุมิแพ้<า>อันนี้อาจจะเห็นเร็วหน่อยแต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ทานไปเดือนหนึ่งร่างกายกําลังปรับระดับ พูมงคุ้มกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ทานยาเพราะฉะนั้นน้ําตาลไม่เข้าสู่เซลล์แต่ว่าบิมอาจจะไปช่วยให้คุณภาพชีวิตอย่างอื่นของคุณดีขึ้นนะคะอ่ะเสร็จแล้วต่อจากนั้นอาจารย์ผมใชครับต่อนิดนึงครับคุณใช้ราคาถูกครับครับสุดเขียวครับผมมันไม่ถูกสุดใช่ไม่ถูกต้องครับมันไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยลดระดับน้ําตาลได้ฉมังเข้ากับ อีกสูตรสีสีฟ้าอ่ามันไม่ตรงเป้าเสร็จแล้วทำไงครับคุณหมอก็เรียกไปสอนเรื่องวิทยาศาสตร์สักครึ่งชั่วโมงคุณหมอที่รักษาเบาหวานอยู่บ,บอกคุณกําลังเข้าใจผิดอาหารเสริมมันดีอยู่แล้วแต่คือ,อการผลิตอินซูลินเนี่ยคือคุณต้องทานยาเข้าไปด้วยครับเหมือนคุณโดนมีดบาดแล้วทาโลชั่นมันไม่มีทางหายผิวดีแต่ไม่มีทางหายมันต้อง ทายาฆ่า,<ส>าแผลก่อนใช่ uh huh. ก็เลยพอเข้าใจอย่างนั้นเสร็จก็กลับมาที่บริษัทฟักเงินเพิ่มอีกหน่อยเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่ง uh huh. เอาไปทาน uh huh. ก็พอครบครบเดือนที่คุณหมอนัดอีกทีน้นำตาลจากสามร้อยกว่าผมเหลืออยู่ร oh ้อยเจ็ดสิบโอ้โหน่ายินดีแล้วก็น่าตกใจแทนด้วยฮะ เพราะว่าจากสามลงเหลือ170เจ็ดสนี่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่ดีมากๆใช่ไหมแันมันเร็วไปไหมฮะผมว่าถ้าภายใน1เดือนก็ไม่เร็วหรอกค่ะมันก็<ใ>นควรวจะ<ม>ลดลงค่ะมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับแต่กี้คุณบอกว่าหมอบอกว่าอะ,อะไรนะเกี่ยวกับอินซูลินค,คือค,คือคอ,อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนอกจากเซล จะไม่สามารถรับน้ําตาลเข้าเนื่องจากเซลล์ตรงนั้นประตูตรงนั้นมันไม่ไวต่ออินซ<ว>ูลินแต่อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเซลล์ที่หลังอินซูลินเนี่ยมันหลังน้อยกว่าปกติยาอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอให้ไปกระตุน้นไปกระตุนะต้นการหลังของอินซูลินก็มีออคือยาเบาหวานเนี่ยมีหลายหลายแบบนะออออกรณีนี้ที่เราใช้สีเขียวสี่แคปซูลต,ต่อวันใช่ไหมใช่สี่แคปซูลต่อวัน ข้อมูลของเราที่ได้จากการทดสอบของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ของศา,าสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิกนะครับซึ่งเป็นเราทําสัญญาร่วมกันว่าจะมีการทดสอบดูว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันออกฤทธิ์อย่างไรในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาแล้วจากการวัดตรงนั้นเราก็พบว่าไอซีแคปซูลต่อวันเนี่ยมันไปเพิ่ม TH1 นะฮะทีนี้ไอ้การเพิ่ม t h 1เนี่ยจริงๆเราวัด TH1 ไม่ได้หรอก รเราวัดสิ่งที่ทีเชวันมันหลั่งออกมาได้นะสิ่งที่ทีเชวันมันหลั่งมาคืออะไรคือ t ทเนฟแอลฟาทเนฟ a อลฟาไอเฟอลฟตัวนี้เขาบอกว่ามันมีข้อมูลอีกตรงหนึ่งบอกว่าถ้าหากว่าใครที่มีการดื้อต่ออินซูลินอาการดื้อนั้นจะรุนแรงมากขึ้น เพราะ t ท f อัลฟาทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินเพราะฉะนั้นกรณีของน้องเขาเนี่ยที่ควรแล้วคล้ายๆกับว่ามันเป็นประเภทที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งที่มันเพิ่ม t h 1หนึ่งนะที่เป็นเพิ่ม t h อสหนึ่งเพิ่ม t ีอสลฟาไอ้เท่าโทษโทษมาไปดื้อต่ออินซูลินเพิ่มประเภทที่สองนะครับเพิ่มประเภทที่สองแต่ขณะเดียวกันที่ที่เราไปเพิ่ม t h 1หนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่แล้วมันก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ วนทั้งทั้งสองอย่างเนี่ยผมว่าดีไม่ดีนั้นเป็นทั้งสองประเภทหรือเปล่าเนื่องจากว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณคุณน้าเป็นใช่ไหมครับคุณแม่คุณน้าเป็นแล้วคุณแม่เป็นคุณแม่ก็เป็นด้วยมันก็คล้ายๆกับว่ามันอาจจะเป็นไอ้ประเภทสองประเภทเลยฮะทั้งสองประเภทหรืออินซูลินก็ไม่ทาหน้าที่หรือหลังอินซูลินก็หลังก็หลังไม่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นกรณีอย่างเนี้ยถ้าใช้สูตรสีเขียวเนี่ยมาเพิ่มเทียนให้อลฟา มันก็ไปเพิ่มการดื้อต่ออินซูลินนะครับก็เลยทําให้ไม่เห็นผลขัดอะไรนะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยมันไปลดทั้งคู่ก็เลยดีแล้วดีดีครับดีปัจจุบันนี้ทานมาแล้วกี่เดือนครับทานมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็ทานมาเนี่ยนอกจากได้ได้เรื่องเบาหวานดีขึ้นแล้วก็ที่ที่ได้ติดติดมาเลยก็คือเรื่องกระเพาะครับกระเพาะนี่เป็นคนค่อนข้างไวท้องเสียง่าย หนึ่งปีเนี่ยสามารถเข้าโรงพยาบาลเรื่องท้องเสียเนี่ยน้อยๆเสี่หนโอ้คุณท้องเสียขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยนะต้องต้อง,อง,องนอนให้น้ําเกลือสี่หนถามคุณแม่ยายได้เพราะจะ,จะไปตลอดเพราะผมมีประกันึงไปไป,ไปนอนโรงพยาบาลตลอดใช้ฟรีตลอดใช่แล้วตั้งแต่ทานมาเนี่ยตั้งแต่ทานมาเนี่ยก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วผมไม่เคยเดินไปเยียบในโรงพยาบาลเลยเออดีดีระบบขับถ่ายดีขึ้น น้ำตาลเหลือเท่าไหร่ครับน้ําตาลตอนนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดยังสูงไหมฮะอาจารย์ครับก็จริงๆไม่ควรจะเกินร้อยสิบนะคะแต่ว่าถ้าสามารถควบคุมได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ออกกําลังกายช่วยด้วยนิดหนึ่งยังหลับตามไฟแดงอีกไหมฮะอ๋อไม่หลับแล้วฮะไม่หลับแล้วไฟเขียวไฟเขียวก็ไปได้เลยอ๋อนึกว่าไฟเขียวหลับแทนนะฮะอ่ะยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณธนกรครับ อ้าวมาต่อเนื่องที่คุณรัศมีคุณหมีนะครับแพ้อากาศแพ้อากาศ,อ,ากาศอะไรขั้นไหนยังไงครับอ๋อก็เป็นมากเหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่าโดนฝุ่นอะไรจะเ็จะเป็นเริ่มเป็นเลยอะค่ะฝุ่นฝุ่นประเภทไหนครับฝุ่นละอองตามประกาศนะค่ะก็จะมีกลิ่นน้ําหอมกลิ่นพวกอะไรที่มันฉุนๆนหน่อยดอกไม้คนก<ช>วาดบ้านใช่ค่ะฝุ่นผ้าอย่างนี้ใช่ค่ะเป็นค่ะเป็นเลยค่ะจะเป็นแบบจามมันในน้ำมูกก็จะไหลามากด้วยค่ะ ถึงขนาดมีผื่นมีอะไรไหมฮะก็ไม่อะครับมันก็แวมันเป็นมากๆมันก็จะปวดขึ้นตรงเบ้าตาค่ะขึ้นที่อลยหมดเลยค่ะปวดขึ้นเบ้าตาอันนี้เป็นมานานหรือยังครับอ๋อก็เป็นมานานแล้วก็ช่วงมาเป็นมากๆก็ช่วงสองปีหลังนี้ค่ะสองปีหลังนี้เป็นหนักคือเป็นหนักค่ะนะฮะแล้วทํายังไงครับก็ใช้ทานยาแก้แพ้ค่ะพอเป็นปุ๊บหายาแก้แพ้ค่ะทานเลยค่ะเดือนแล้วกระปุกนะคะเดือนแล้วกระปุกโอ้คุณทําเหมือนกับช็อกโกแลตเลยนะฮะ เหมือนขนมทานเล่นเลยนะฮะเดือนแล้วก็ปปูกคือเป็นก็ควัดทานเลยไม่ใช่ค่ะก็จะทานเช้าเย็ยนครั้งละสองเม็ดเช้าเย็ยนวันหนึ่งสี่เม็ดนะคะก็คือกินอยู่ประจําเลยใช่ค่ะกินอยู่เป็นประจําอะค่ะอันนี้คุณหมอแนะนําหรือว่าคิดเอาเองฮะก็ที่แรกไปหาคุณหมอคุณหมอก็จัดมันงี้มาให้ใช่ไหมคะเออมันก็หายเค่ะพอร่วมันหายก็เราก็ซื้อทานเองได้ตามร้านขายยาใช่ไหมคะ <ifi> ถูกต้องไหมครับจารยัคร ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการใช้ยาเนี่ยต้องอยู่ในความพิจารณาของหมออยู่ในดุลดุลน,นิตของหมอนะคะ,คะเพราะฉะนั้นการทานเช้าเย็นเช้าเย็นเป็นประจำพอหมอหมอไม่จ่ายซื้อเองอก็กติเนี่ยยาแก้แพ้เราควรจะใช้เมื่อมีอาการแพ้เท่านั้นครับคือไม่ใช่ใช้ประจำค่ะออนะครับทำความเข้าใจใหม่อ่ะโอเคเสร็จแล้ว <c oughs> พอทีนี้พอรู้จักกับคุณโนตคุณโนตมาแนะนําเออใช้ตัวนี้นะบอกบีมเนี่ยค่ะสีเขียวเนี่ยมันจะปรับสมดุลร่างกายของเราใช่ไหมคะเออว่าก็ว่าเออราค้าค่อนข้างแพงใช่ไหมคะก็เราอยากหายค่ะก็เลยเออลองดูก่อนกระปุกแรกนะคะก็ประมาณสักทานยังไงครับลองลองอาลองก็คุณโนตแน,นะนําว่าเราก็เช้าเย็นใช่ไหมคะอย่างลเม็ดนี้ค่ะเช้าเม็ดแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งค่ะก็อาการมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ กี่วันเห็นผลครับก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะรู้ว่าสองอาทิตย์ค่ะรู้ว่าเราดีขึ้นแล้วก็จะนอนหลับสบายค่ะระหว่างนั้นทานยาแก้แพ้ด้วยไหครับอ๋อตอนนั้นคือจะงดยาแก้แพ้เลยไม่ได้ทานยาแก้แพ้เลยไม,ลไม่แล้วค่ะคือช่วงนี้จะไม่ทานยาแก้แพ้แล้วคือจะเก็บทิ้งไปเลยยาแก้แพ้คือ,คอบีมอย่างเดียวเลยค่ะบีมเช้าเม็ดเย็นเม็ดใช่ค่ะนะครับผลที่เห็นคือนอนหลับสบายค่ะแล้วยังอื่นล่ะครับก็อย่างอื่นมันก็ขับถ่ายแล้วก็ปกติเพราะปกติคนทานยาทานยาแก้แพ้ใช่ไหมคะ มันก็จะท้องผูกใช่ไหมคะจะเป็นมากตอนนี้ก็สบายขึ้นนะคะอาการท้องผูกก็หายไปค่ะฮะรู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างตอนนี้ดีขึ้นทุกอย่างเลยะนะะเคยเคยเคยตอนตอนที่ที่บิมแล้วเนี่ยบีมมานานแค่ไหนแล้วครับอ๋อก็ประมาณสองสามเดือนแล้วคะ่ะสองสามเดือนเคยหยุดไหมก็ช่วงนี้หยุดมาเดือนกว่าแล้วคะ่ะก็อาการก็ไม่กลับมานะคะอันนี้คือมีหยุดบิมค่ะเดือนกว่าก็ไม่ อาการไม่กลับมาค่ะอาจารย์ครับบินทําไมยังคงคงสภาพอยู่ได้ผมว่ากรณีอย่างน้องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาการที่มันหายไม่ได้ครับาการแพ้อากาศถ้าว่าเราไม่ไปเจอไอ้สิ่งเร้ามันก็ไม่เกิดก็ไม่กลับมาอีกก็ไม่กลับมาอีกแต่ถ้าเมื่อไหรก่ก็ถ้าคิดว่าประมาทแล้วดีแล้วแข็งแรงแล้วก็ไปสูดฝุ่นสูดอะไรที่เราเคยทําให้แพ้มันกลับมาแน่นอนอนะ่ะคือคือภูมิแพ้แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ไปเจอสิ่งเรา้าหรือฝุ่นละอองหรือกลิ่นหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆที่มากระตุ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกครับผมจะพูดอีกคำว่าเป็นเพราะสมดุลร่างกายสมดุลแล้วร่างกายมันก็เลยสร้างความสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นมาก,ก็ก็อาจจะในระยะนี้นะฮะระยะนี้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปเจอไอ้สิ่งเร้าเยอะๆครับผมว่าก็เป็น ก็อาจจะเป็นได้ครับอา,าอาจารย์ครับผมถามเผื่ออย่างในกรณีคล้ายๆกับคุณคุณหมีเองเนี่ยฮะอันนี้ทานไปสี่ห้าวันใช่ค่ะสี่ห้าวันหายถ้าจะต้องทานที่นานๆที่กรณีที่อาจารย์ได้พบมาเนี่ยโรคแพ้อากาศเนี่ยแพ้อากาศเนี่ย,อา,ายอาการแพ้อากาศนี่ OPERATION b ชัิของเราเนี่ยให้ผลฉมังที่สุดในกระบวนอาการทั้งหลายฉมังที่สุด นานที่สุดไม่เกินกี่วันครับที่สังเกตสเท่าที่ประสบการณ์นสังเกตว่าดีขึ้นนะครับไม่เกินเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีอาการเหล่านี้แล้วกาลังบิมอยู่ครับจับสังเกตตัวเองให้ได้นะครับถ้าถ้าเกินเจ็ดวันแสดงว่ามีต้องมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับในกรณีอย่างเมื่อน้องเมื่อกี้นี้ครับเขาบอกมีอาการรุนแรงขึ้นมันก็เลยมันไม่ใช่แล้วล่ะมันไม่ใช่อาการแพ้อากาศแล้วมันต้องมีอย่างอื่น เข้ามาแทรกซ้อนใเราก็สงสัยว่ามันมีการอักเสบในไซนัสครับอย่างกรณีอย่างนี้เราก็ก็ก็ต้องไปดูแลว่าจัดการกับไซนัสอย่างไรอก็เลยต้องต่อเนื่องไประยะหนึ่งครับตอนนี้ก็ยังบีมอยู่ก็ยังบีมอยู่กลับมาบีมแล้วนะครับนอกจากภูมิแพ้หายถ่ายดีขึ้นมีอะไรตามมาอีกไหมครับก็ปกติเราก็จะเป็นคนที่ว่านอนหลับยากใช่ไหมคะครับก็ ตอนนี้ก็หลับสบายอาการอื่นๆก็ไม่ค่อยมีค่ะแล้วก็เลยแนะนําเพื่อนอีกสองคนที่อาการคล้ายๆกันเขาก็หายอะค่ะเขาก็ไอกเออดีขึ้นเขาบอกงี้เวลาตอนแนะนําเพื่อนบอกยังไงครับเขาบอกว่าเออนี่เราใช้ตัวนี้นะอาการอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นเนี่ยเพื่อนเขาก็มาเออจริงเหรอ,อาาจริงค่ะเพื่อนเขาก็มา ลองมั่งเขาบอกงี้ก็เขาก็ดีขึ้นนี่ก็ก็สักต่อค่ะอ๋อถ้างั้นก็ถือว่าเป็นทางออกของการดําเนินชีวิตยอย่างมีคุณภาพนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ Operation Bim หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และทัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออริบินไม่ชยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับูมงกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ